พวกเจ้าเตรียมมือรับศึกนี้ให้ดี ฝึกตามที่วางแผนไว้
ปราสาทเอโดะ ที่พำนักผู้สำเร็จราชการ
บางศึกไม่ต้องสั่งการ แค่ขยับหนึ่งตำแหน่งทั้งกระดานก็เปลี่ยน หากท่านเลือกข้างนี้ แคว้นซัตสึมะจะปลอดภัย และท่านจะอยู่ในรายชื่อผู้ชนะ ผู้ชนะไม่ได้เป็นคนที่อยู่รอดเสมอไป การชนะศึกไม่ยากเท่าการทำให้แผ่นดินสงบ ข้าผ่านศึกมามากพอ จะรู้ว่าคนที่รีบเลือกมักไม่มีเวลาคิดถึงวันพรุ่งนี้ ผู้แพ้ที่ยังมีประโยชน์อันตรายน้อยกว่าดินแดนที่ไม่มีใครคุม กลับไปบอกนายของเจ้า ซัตสึมะไม่ขายอนาคตเพื่อชัยชนะเพียงวันเดียว และคนที่เอียสุเลือกไว้ไม่ใช่คนที่เขาไว้ใจ แต่คือคนที่เขาขาดไม่ได้ ซัตสึมะไม่ขายอนาคตเพื่อชัยชนะเพียงวันเดียว การตัดสินใจของชายคนหนึ่งไม่ได้เปลี่ยนแค่ชะตาของตน แต่เปลี่ยนเส้นทางของผู้คน เมือง และประวัติศาสตร์ทั้งหน้า
รุ่งอรุณในซัตสึมะ ไม่มีใครรู้ว่าเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้น ไม่มีเสียงประกาศไม่มีคำสั่ง แต่แผ่นดินทั้งแคว้นได้รับการตัดสินใจที่เปลี่ยนอนาคตของมันไปแล้ว ค่ายทหารซัตสึมะยามเช้าตรู่
พวกเจ้าเตรียมมือรับศึกนี้ให้ดี ฝึกตามที่วางแผนไว้ ท่านขุนศึก หากศึกใหญ่ปะทุเร็วเกินคาด กำลังพลของเราจะรับไหวหรือไม่ ไม่ใช่คำถามว่าเราพร้อมหรือไม่ แต่เป็นคำถามว่าเราจะยอมแพ้ตั้งแต่วันนี้หรือไม่ ซัตสึมะไม่เคยชนะด้วยจำนวน เราชนะด้วยหัวใจของคนที่ไม่ถอย และวันนี้ข้าจะสอนให้พวกเขาจำสิ่งนั้น ท่านขุนศึก จะให้เพิ่มการฝึกระยะประชิดหรือไม่ เพิ่มทุกอย่าง วันนี้เพื่อไม่ต้องตายพรุ่งนี้ นี่คือชีวิตของพวกเขา และมันคือความรับผิดชอบของข้า หากข้าตัดสินใจผิด เลือดจะไม่ไหลจากตัวข้าเพียงผู้เดียว แต่มันจะไหลจากทั้งซัตสึมะ ข้าไม่ได้เกิดมาเพื่อยิ่งใหญ่ ข้าเกิดมาเพื่อแบกรับ หากวันหนึ่งต้องแลกชีวิตของข้าเพื่อให้พวกเขากลับบ้านได้ข้าจะไม่ลังเลแม้เพียงลมหายใจเดียว เพราะนี่ไม่ใช่เรื่องของเกียรติ แต่มันคือเรื่องของคนที่ข้าไม่ยอมปล่อยให้ตายเพราะข้า จับดาบให้มั่นกว่านั้น โทโยฮิสะ ดาบไม่เคยปกป้องคนที่ลังเล
ข้าจะไม่ลังเลครับ ถึงจะเจ็บก็ไม่ถอย
ดี จำไว้นะหลานเอ๋ย คนที่ถือดาบไม่ใช่เพื่อชนะ แต่เพื่อปกป้องสิ่งที่สำคัญที่สุด
ข้าจะปกป้องแคว้น ปกป้องคนของเราเหมือนที่ท่านทำ
ถ้าเจ้าจำคำนี้ได้ ไม่ว่ากี่สนามรบ เจ้าจะไม่มีวันแพ้ ในวันที่ท่านอาออกไปรบ ข้าคือคนที่ต้องยืนอยู่ตรงนี้ คอยเฝ้าบ้านเฝ้าแคว้น เฝ้าชีวิตของผู้คนทั้งหมดที่ท่านฝากไว้กับข้า ข้าจะไม่ให้แคว้นนี้พัง ต่อให้ต้องแลกด้วยชีวิตของข้าเอง
เช้าในค่ายซัตสึมะ แสงแดดอ่อนสะท้อนเกราะ เสียงหัวเราะของทหารดังก้อง โทโยฮิสะอายุราว ยี่สิบ ปี ถูกเหล่าทหารยกโยนขึ้นกลางอากาศอย่างยินดี โยชิฮิโร่ผู้เป็นอายืนอยู่ใกล้ๆยิ้มมองด้วยสายตาแห่งความภาคภูมิใจ
นายน้อยของพวกเรา ผู้นำแห่งแนวหน้า อย่าปล่อยเขาลงง่ายๆ พอเถอะพวกเจ้าพอได้แล้ว เขายังต้องรบกับพวกเจ้าอีกหลายศึก <laughs> ถ้านายน้อยอยู่หน้า พวกเราก็อยู่หน้า
คำพูดนั้นเหมือนสาบานต่อกันโดยไม่ต้องเอ่ย
เด็กคนนี้ไม่ได้เป็นผู้นำเพราะสายเลือด แต่เพราะหัวใจของเขาอยู่ตรงกับคนของเขา กองทัพแบบนี้ ยากจะพ่ายแพ้ พวกเจ้าจงฟังข้า แคว้นซัตสึมะไม่ต้องการคนที่แค่รอดชีวิต แต่ต้องการคนที่ยืนหยัดเพื่อให้แผ่นดินนี้มีชีวิตต่อไป หากวันหนึ่งเลือดต้องหลั่ง เลือดของข้าจะอยู่แถวหน้าก่อนเลือดของพวกเจ้าเสมอ ซัตสึมะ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  มือซ้ายอย่าบีบแน่นเกินไป นักรบที่ดีไม่ควรให้ความกลัวเป็นคนออกแรงแทนตน เจ้าไม่ได้ถือหอกเพื่อข้า และไม่ได้ต่อสู้เพื่อชื่อเสียงของตระกูล เจ้าถือหอก เพื่อปกป้องคนที่เจ้าไม่อยากให้ต้องร้องไห้
ข้าจะไม่แพ้ ข้าจะไม่ทำให้อาเสียชื่อ ข้ากลัวท่านจะเบื่อ เพราะข้าสอนยาก
เจ้าทำได้ดีโทโยฮิสะ
ถ้าวันหนึ่งข้าต้องยืนแนวหน้าอาจจะอยู่ตรงไหน ข้าจะอยู่ตรงจุดที่เจ้ามองไม่เห็น แต่ข้ายังอยู่ เอาละครั้งนี้ฟาดด้วยหัวใจไม่ใช่ด้วยแขน คศหนึ่งห้าเก้าสาม สงครามกับโชซอนจบลง สำหรับผู้คนนี่คือวันแห่งชัยชนะสำหรับโยชิฮิโร่นี่คือการกลับบ้าน และสำหรับเด็กหนุ่มวัย ยี่สิบสาม ที่ยืนอยู่ข้างเขา นี่คือวันที่เขาเชื่อว่าเขาจะมีเวลาทั้งชีวิตให้ปกป้องแคว้นนี้ ชาวเมืองปรบมือโห่ร้องด้วยความดีใจ ขอต้อนรับท่านอากลับบ้านแคว้นซัตสึมะ รอท่านมานานเหลือเกิน เจ้าดูโตขึ้นมาก แต่ดวงตายังเหมือนเดิม แคว้นนี้ไม่เคยอยู่บนบ่าของเจ้าเพียงคนเดียว มันอยู่บนหัวใจของพวกเราทุกคน ข้าพยายามทำทุกอย่าง เพื่อให้สมกับที่ท่านอาฝากแคว้นไว้กับข้า และวันนี้ข้าเห็นแล้วว่า เจ้าปกป้องอย่างสมศักดิ์ศรี ข้าไม่รู้เลยว่านี่คือวันที่ข้าจะจดจำไปตลอดชีวิต วันที่ข้าได้ยืนเคียงข้างชายผู้เป็นทั้งอา และเป็นทั้งตำนานของแคว้นนี้ ท่านอา ข้าไม่รู้เลยว่าโลกจะเปลี่ยนไปเร็วเพียงใด แต่ในวันนี้แคว้นนี้ยังยืนอยู่เพราะท่าน ท่านอา ต่อให้วันข้างหน้าจะเป็นเช่นไรซัตสึมะข้าเฝ้าได้ ท่านอาศึกหน้าข้ารับเอง ไม่มีใครในวันนั้นรู้ว่าอีกเจ็ดปีต่อมาเด็กหนุ่มผู้นี้จะยืนอยู่แนวหน้าในสนามรบ ไม่มีใครรู้ว่าเสียงหัวเราะในวันนี้จะกลายเป็นความทรงจำสุดท้าย ก่อนที่เขาจะเลือกสละชีวิตเพื่อเปิดทางให้กองทัพของอาและให้แคว้นซัตสึมะอยู่รอด เรื่องราวของพวกเขาไม่ได้เริ่มต้นที่เซกิกาฮาระ แต่มันเริ่มต้นที่นี่ วันที่ทุกคนเชื่อว่ายังมีพรุ่งนี้ ซัตสึมะ แผ่นดินที่หล่อเลี้ยงข้า ผู้คนที่มอบชีวิตให้ข้า และความหวังที่ฝากไว้ในหัวใจของนักรบทุกคน ข้าไม่อาจสัญญาได้ว่าเราจะไม่สูญเสีย ข้าไม่อาจสัญญาได้ว่าเลือดจะไม่หลั่ง แต่ข้าสัญญาว่าข้าจะยืนอยู่แถวหน้าเสมอ ตราบใดที่ข้ายังยืนได้ ตราบใดที่ดาบยังอยู่ในมือศัตรูจะไม่มีวันก้าวข้ามซัตสึมะไปได้ หากวันหนึ่งชื่อของข้าจะเลือนหายไปตามกาลเวลา ขอให้คืนนี้ ขอให้ความตั้งใจของข้าฝากไว้ในผืนดินแห่งนี้แทน ข้าคือโทโยฮิสะแห่งตระกูลชิมาสุ และชีวิตนี้ ข้าขอมอบให้ซัตสึมะจนลมหายใจสุดท้าย ชื่อของเขาจะไม่หายไปกับกาลเวลา